เต็มกราฟเต็มกราฟตอนนี้เต็มกราฟเต็มอีกแล้วฮะเรียบร้อยแตก5,000แน่นอนแตก5,000แน่นอนนะฮะ มาครับ14เดี๋ยวให้ไม่ให้ไม่ให้แล้วว่ะเกมจุดมาที่ 3,900 กว่าบาทนะฮะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมค่าย PG อีกแล้วนะฮะเช่นเดิมนะฮะ Jurassic Kingdom นะ วันนี้ทุนมา500 บาทนะครับมา วันนี้จะมาแนวใหม่นะขอหมุนทิ้งแล้วซื้อฟีเจอร์หน่อยนะ หมุนทิ้งไปเลยฮะ หมุนทิ้งหมุนทิ้งหมุนทิ้งนะฮะวันนี้มาเร็วนะวันนี้มีเวลาน้อยนะ หาทุนสักหน่อยนะวันนี้เอาไปพอหอมปากหอมคอนะครับผม มาฮะเดี๋ยวเราไปเข้าฟีเจอร์กันนี่ยังไม่เข้าฟีเจอร์เนี่ยแตกดีจัดเลยโอ้โห วายออกอย่างนี้ไม่แตกได้ไงนะ วายออกอย่างนี้ไม่แตกได้ไงนะ มาดิ ไม้แรกมาแล้วฮะ40 บาทเอาดิครับเอากับมันเลย มา แตกไป ไหลไหมไหลเอโอเคไปดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิไหลไปอีก10ว่าไง10แถว3 10ไม่เข้าเอ้ยวายมาสวย แจ๋วฮะหมุนสุดท้าย ลั่นแน่นอน ลั่นแน่นอน bet 5 บาทเท่าไหร่วะ จัดไป bet 5 บาทเหลืออยู่200 กว่าบาทนะ172 บาทเอ้ยได้5ตัวเฉย เอาวะเอาวะ ปกติได้แค่4ตัวนะน้อยจัดเลย ก็มีได้10หมุนวะ สวยงาม1สปินมาฮะมาฮะ1สปิน โอ้โหตัวเขียวไม่ออกแถวหนึ่งถ้าออกนะฟาดเรียบบอกเลย ไปกันต่อฮะไหลไปคูณ6 10มาสวยงาม โอเคไปฮะ ได้อีก1สปิน ได้รัวๆบอกเลยวันเนี้ยสปินเนี่ยมา คูณ7คูณ7อีก6หมุนโอเคครึ่งกระดานอย่างเงี้ย ไอตัวเขียวต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย ตัวนี้น่าจะได้ลองจากทีเล็กนะไอตัวเนี้ยคอยาวๆเนี่ยจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไปฮะ เจ้าของเกมมันก็ขยันคิดนะ <laughs> ผมเลยยอมใจเลยเกมอะไรวะเนี่ย สุดยอด ทำให้มันเรียงกัน แจ๋วฮะโอเคสุดกราฟสุดกระดาน มาดิ ไหลต่อไหม2หมุน เดี๋ยวไหลต่อไม่ต้องห่วงหรอกไหลแน่นอนเนี่ยมาเยอะ ไหลแน่ไหลแน่บอกเลย มันไม่ทำผมขาดทุนหรอกนี่ไงมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวให้คูณยันถึง10 15 16อ่ะเดี๋ยวดูนะ เฮ้ยไม่ให้วะ โอ้โหเจแบบนี้เรียบร้อย700 บาท วายโอ้โหวายหน้าเซิงจัดเลย วายหน้าเซิงจัดดูดิ หมุนสุดท้าย หมับเขาให้ หมับเขาให้ แตกไป1,300พอได้อยู่ฮะ ขอลองซ้ำอีกรอบได้บอ bet 10 บาทเท่าไหร่วะ ขอลองแก้ bet 10 บาทหน่อยนะ ผมรู้สึกคาใจมากเลย bet 10 บาททำไมไม่เข้าให้ผมเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยขอร้องเฮ้อะ3 4 วายยังไงฮะ เริ่มคอแห้งแล้วช่วงนี้เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวผม เล่นเกมเสร็จเดี๋ยวผมจะไปกินน้ำละ <laughs> เอาให้เล่นเสร็จกันแล้วกัน มาฮะ อีก3หมุนเฮ้ยเกลือจริงมั้ยเนี่ย160 บาทกันเนี่ย มาหน่อยเหอะอย่าเกลือเลยเกลือมาเยอะแล้วขอร้อง ซื้อไปเบ็ด10 บาทด้วยชิบหายไม่น่าห้าวเลย จะได้ไหมเนี่ย โอ้โหเพิ่งจะ100 กว่าบาทเกลือแน่ๆเลยตรงนี้ หมับ นิ่งกิฟ นิ่งกิฟเป็นไงล่ะเรียบร้อย อยู่ดีๆไม่ชอบเฮ้ยมาเว้ยโอ้โหนึกว่าไม่มาซะแล้ว โอ้ยมาเฉยไอ้เหี้ยนกมาเฉยนึกว่าจะไม่ออกโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้ รู้เรื่องมา โอ้ยใจชื้นเลย ได้มา1,000 กว่าบาทเกือบ2,000น่ะ ถ้าแตกก็มี2,000นั่นเนี่ย ขาดอีก100เท่าไหร่106 บาทเอง ไปฮะ มาอีก2สปินเรียบร้อยมีแตกแน่นอน มา ไปอีกดิแจ๋วฮะ บวกเพิ่มไป สปินเพิ่มไป2สปินนั้นแหละ ไปกันต่อฮะ เต็มกราฟเต็มกราฟช็อตนี้เต็มกราฟเต็มอีกแล้วฮะ เรียบร้อยแตก 5,000 แน่นอน แตก 5,000 แน่นอนนะฮะ มาดิฮะคูณ14เดี๋ยวให้เพิ่มอีกเอ้ยไม่ให้ ไม่ให้แล้วว่ะ เกมจบมาที่ 3,900 กว่าบาทนะฮะ ใครสนใจอยากลองไปเล่นนะฮะเว็บเดียวกับที่จานเล่นนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะฮะลองไปสมัครกันดูได้ไม่เสียค่าสมัครนะเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะรองรับระบบ True Wallet ด้วยครับผม ฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำนะฮะโอเคครับผมสำหรับผมจันนิดจันลิงขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ